เพื่อนๆคะ ข้าวเปลือกป้าตุ๊เองค่ะ หนูมันชอบมาแทะเรื่อยเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าตุ๊จะพามาทำวิธีกำจัดหนูเลยค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าตุ๊ Channel นะคะ วันนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะคะป้าตุ๊จะพามาทำสูตรกำจัดหนูเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ ถั่วลิสงค่ะ นี่หนูเขาจะชอบกินนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล มียากันยุง มีมะเขือเทศนะคะ ไม่ไหวค่ะ หนูในยุ้งข้าวป้าตุ๊เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาตำยากันยุงเลยค่ะ นี่เลยนะคะ หักไปเลยค่ะ เราจะทำประมาณ3ลูกนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำให้เขาละเอียดเลยนะคะ ค่ะ พอเขาละเอียดแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ นี่เลย เอาช้อนตักใส่ถ้วยเลยค่ะ นี่เลยพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาตำถั่วเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ละเอียดแล้วค่ะแล้ว ตักพักไว้ใส่ถ้วยเลยค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วเราก็เอา ยากันยุงนะคะ กับน้ำตาลผสมกันเลยค่ะ ผสมกันไปเลย นี่จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็นำมะเขือเทศมาผ่าซีกเลยค่ะ ผ่าครึ่งเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราทำสัก2ลูกค่ะ ตักน้ำตาลกับยากันยุงนะคะที่เราโขลกไว้แล้วค่ะทาลงไปเลยค่ะ ตามด้วยถั่วลิสงนะคะ ใส่ถั่วเยอะหน่อย นี่เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ ใส่น้ำตาลกับยากันยุงไปเลย เราก็จะนำไปวาง ที่กระสอบข้าวของเรานะคะ ข้าวเปลือกนี่หนูชอบมากเลยอ่ะ นี่เลยค่ะ ไปค่ะ ไปวางไว้ตรงกระสอบข้าวเราเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กระสอบข้าวป้าตุ๊นะคะ เรามาวางกันเลยค่ะ วางไว้ตรงนี้เลย หนูเขาชอบผ่านมาแทะนะคะ อีกอันนึงนะคะ ก็วางไว้อีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ รับรองหนูไม่มาใกล้หนีกระเจิงไปเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ของป้าตุ๊นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าตุ๊หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ